อันนี้อบมันหรือเปล่าลูก
น่าจะอกค่ะ
กบ
เอาไม่ได้แยกชิ้นหน่อยนะบ่า
กบ
มีออกอย่างนี้ก็ได้ โอ้ยหิวอยากกินกับเพื่อนละ
กินละ
อยากกินด้วยใช่ไหม
โอ้ยร้อนแม่
อืมฉีกก็ได้ลูกโอเค
แม่จ๋า
ทำไม
หยุด
โอ้ยโอ้ย
มากินไก่ เค เอฟ ซี ค่ะมาค่ะ
อืม อืม อร่อยไหมคะ
กินอร่อย สุด
อร่อยฝุดๆอืม
ๆนะคนไม่อยู่นี่นะ
เอาตะกร้าแม่เอาตะกร้ามาด้วย
กลัวกลัว
พูดใหม่ มากินไก่ เค เอฟ ซี ค่ะ
อากิน มากินไก่ เค เอฟ ซี ค่ะ
อร่อยไหมบอกเขาด้วย
มาค่ะป้ามากินไข่ เค เอฟ ซี ค่ะป้า
<laughs>
ที่ป้าป้าค่ะ
น้องกินข้าวด้วยตักข้าวใส่ปากด้วยนะลูก ให้มันแล้วแรงไปโลด เพราะว่าตอนเย็นเราไม่ค่อยได้สอน เขาให้กินกับข้าวด้วยนะลูกกินข้าวด้วย หยิบเอาช้อนแม่หวานตักข้าวให้แล้วนะ อืมแม่หวานตักข้าวให้แล้วนะ
อร่อยไหมคะ
อร่อย
อ้าว อืมนี่จะเป็นคนเก่ง
อร่อย
ไม่เอาอันเผ็ดอีกด้วยนะหวาน
ไม่เอาเลยค่ะ เอาอะไรคะ
เออ
นี่ไงน้ำเอาน้ำลงไป
ค่ะมากินไก่ เค เอฟ ซี ค่ะมาค่ะ
มันหวานถ่ายคลิปยาวใช่ไหม
คลิปยาว
แล้วส่งให้แม่แม่จะไปตัดเอา
กินอร่อย
อืมมีพูดเพราะๆลูกเด็กคนพิการต้องพูดเพราะๆนะ
อืม
อร่อยนะ
อืม
อืม เตลินก็อยากกินด้วยค่ะ
กินข้าวน้อย
มันไปนะ
แล้ว
อะไร ก็เป็นอะไรกัน ว่า
อะไร เอา
แม่หวานเอาให้ใหม่แม่หวานเอาให้ใหม่ใจเย็นๆลูก
ผมมาว่าตัวว่าว่าจะมีบุญ ไม่มีคน
มีคนเลย
ว้า
เฮ้ย
ทำไมมีแต่เรา
มีผีอ่ะ นี่อันนี้
ก็เลย
ไม่รู้จักนะไม่มีไม่มีคนโอเค
ก็นี่สินี่สินี่
กินเยอะอยู่เนาะ เออ มันไม่อร่อยขนาดนั้นเลยแล้วนะย่าชิมสิ เขาคลุกกับไก่หรือเปล่า อะไรหรอ
เอา มือ
อ๋อ
เคาะโต๊ะเป็นไง
เขาคลุกอะไรเขาเรียกข้าวอะไร
ข้าวผัดกระเทียมหนูว่า คลุกกระเทียม
หอมกระเทียมเนาะ
ค่ะ
นะเผ็ดเผ็ดนะนะ
อืม
อร่อย